น้าเขาถามมาว่า ตกชะโดใช้เวทไหนครับ ผมจะซื้อมาใช้เฉพาะงานชะโดอย่างเดียว เวทเฉพาะงานชะโดอย่างเดียวตอนนี้ถ้าให้เล่นกันเลยนะครับ จริงๆคือ เขาเล่นกันตั้งแต่ 10-20 ขึ้นไป จะไม่เหนื่อยไม่โหด แต่ถามว่าเล่นต่ำกว่านั้นได้ไหม ต่ำกว่าได้ไหมอย่าง 8-20 ได้ครับ 8-17 ได้ครับ แต่ มันจะเหนื่อย ดังนั้นถ้าถามผมตรงนี้ผมตอบตรงนี้ให้เลยว่า เวทที่จะซื้อมาเล่นชะโดสำหรับเหยื่อปลอมก่อนสำหรับเหยื่อปลอมผมคือ 80ไม่ใช่ 10-20 ขึ้นไป ตามนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายเหยื่อสด ผมอยากให้เล่นคันที่เป็น 80-100 คือคันสายปลาบ่อเลย จะดีกว่า อันนี้ตอบให้แล้วนะครับ น้ำเพตาสิบ ต่อไปเดี๋ยวนะเพราะมีความรู้เมื่อเช้าเห็นถามมาอยู่เรื่องของสายจำไม่ได้พิกัด นี่ฟิล์มเอาเหยื่ออะไรมาขายเนี่ย เหยื่อปลั๊กเหรอใครจะซื้อปลั๊กหาปลั๊กนะครับไปที่ ก็ที่เห็นในฟิล์มนะครับ แต่ไม่มีขายนะครับ ฟิล์มไม่ได้ขายนะ เพราะว่าเดี๋ยว ไอ้จะเยี่ยมนาจตัวเท่าไหร่ห้าม นี่ฟิล์มขอบคุณครับ นี่ฟิล์มมันโชว์รูปนี่คือ trick นะ คือกลุ่มเราอ่ะ ห้ามขาย ถูกป่ะอันนี้ไอ้ฟิล์มอันนี้เทคนิคไม่ว่ากัน พี่ก็ให้1วันส่วนใหญ่รูปพวกนี้คือถ้าไม่เกี่ยวกับตกชะโดก็ให้ประมาณวันหรือ2วัน ไอเนี้ยไอฟิล์มโพสต์มารูปเหยื่อ ก็รู้อยู่ไอฟิล์มเอามาโฆษณาขาย ถูกป่ะสิทธิ์ของฟิล์มฟิล์มไม่ผิดกฎ แล้วต่อมาไอเอี่ยมนาจมันถาม ตัวเท่าไหร่แบบเนี้ย ไอฟิล์มตอบไงไหมไอฟิล์มบอกว่า เอาไม้ชมเฉยๆกลุ่มนี้ห้ามขายตามกฎโอ้ ฟิล์มแม่งเจ๋งอ่ะพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วฟิล์มก็ไม่ผิดกฎ ฟิล์มใช้สิทธิ์ของฟิล์มได้เต็มที่เลยเยี่ยมฟิล์มแต่ถ้าเคสแบบนี้นะ ถามพี่พี่มองว่าเฮ้ยอำนาจ เนี่ยไม่อ่านกฎเดี๋ยวห้ามซื้อขายห้ามเสนอซื้อเสนอขายนี่อำนาจถามเสนอซื้อแต่ไม่เป็นไรหยวนหยวนน่า อย่าไปคิดเยอะ โอเคฟิล์มเยี่ยมเคสนี้ฟิล์มเยี่ยม กระทู้นี้กระทู้ต่อไป ต่อมานะครับ8 ชั่วโมงที่แล้วนะพัชรพลถามมารอกตัวหนึ่ง ถามบอกว่าไงบอกว่ารอกตัวเนี้ยตัวนั้นนะ ตัวที่เขาถามมาเนี่ย สู้ชะโดได้ไหม นะ พัชรพล รอกที่น้าซื้อ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ รอกตัวนี้ผมให้ราคา ประเมินจากสายตาที่ผมเห็นนะ ตัวนี้ไม่น่าเกินหลักพันบวกลบ หลักพันบวกลบ เท่าไหร่ผมไม่รู้อาจจะต่ำกว่าพันหรือสูงกว่าพันนิดนึง ตรงนี้ ใช้ได้ครับ แต่ความทนทานอาจจะสู้รอกที่ ท็อปกว่านี้ไม่ได้ ดังนั้นอย่าหักโหมกับเขามาก เล่นแค่พอประมาณ แล้วก็ หยอดน้ำมันบ่อยๆ รอกตัวนี้ก็ใช้ได้ทน บอกตรงนี้เพราะว่าผมเคยเล่น รอกเกรดนี้เหมือนกัน ผมเล่นตั้งแต่รอกหลักร้อยจนถึงหลักหมื่น ผมเล่นมาหลายยี่ห้อหลายรุ่นแล้ว เทสให้ก็หลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเหมือนกัน ดังนั้น เอาเป็นว่ารอกตัวนี้ใช้ได้ครับ แต่อย่า หักโหมกับเขาดูแลรักษาเขาดีๆนะ ทีนี้นี่น้าถาเหรอถามว่า ถามในนี้นะครับ อันนี้เป็นสายสดนะ สายหน้าดิน หน้าดินตีเหยื่อสดก็ถามว่า แนะนำวิธีไม่ต้องจ้องสายหน่อยครับ จะไปจ้องทำไมครับ สายหน้าดินคือใช้ลูกหนู ลูกหนู น้า ถาอินปัญญานะครับ คือจริงๆอ่ะของน้าเนี่ย ตีหน้าดินแต่น้าเอารอกตีเหยื่อปลอมไปตีอ่ะ ไม่ work ครับ เพราะมันไม่มีกิ๊กเสียง ปลากระชากตกคันตกน้ำได้ ถ้าจะไปตีแบบตีเฝ้าอ่ะ ตกปลามันจะมีคือ ตีเหยื่อปลอมคือรอกกับคันต้องอยู่ในมือ ตีหน้าดินคือสามารถวางคันได้ รอกตัวนั้นจะต้องเป็นรอกที่มีกลิกเสียง หรือคลายเบรกไว้ของน้านี่อาจจะคลายอันนี้คือน่าจะเป็นคลายเบรกไว้นะผมไม่รู้ แต่ผมมองถ้าเป็นผมเอานี้ไปตีผมจะคลายเบรกทิ้งไว้ ปล่อยให้มาเลย แต่ใช้ลูกหนูครับ ลูกหนูคืออะไร ก็คือกระดาษทิชชู่ เราฉีกมาประมาณเนี้ย แล้วก็ปั่นปั่นปั่น คนรุ่นเก่าอย่างผมผมน้ำลายแตะเพื่อให้มันหนัก แล้วก็โยน โยนเสร็จแล้วเก้าสายเนี่ย สายไปคล้องแล้วก็เกี่ยวขึ้นมา เราก็จะเห็นสายเป็นสายลูกหนู เวลาปลาลากลูกหนูก็จะวิ่งนั่นแหละครับ ไม่ต้องไปจ้องสายเสียเวลา อันนี้หน้าดินไม่ ตัวนี้น่าจะเป็นตกหน้าถาหน้าถาน่าจะเป็นตกชะโดหน้าดินครับ ตอบให้แล้วนะหน้าถาอินปัญญา เรื่องไม่ต้องจ้องสายใช้ลูกหนู หรือกระดิ่ง ถ้าอยากเสียตังค์นะใช้กระดิ่ง มันก็แต่กระดิ่งคือมันจะคันสั่นอ่ะ ส่วนใหญ่กระดิ่งจะเป็นคันสั่นที่เห็นนะจะเป็นปลากินพืช คือพวกพอในสายของปลากินพืชส่วนใหญ่พอกัดปั๊บแล้วก็ลากก็จะไปเลย แต่ถ้าเป็นชะโดเป็นปลากรายเขาจะไปเป็นช่วง ไปหยุดไปหยุด ผมเลยว่า แล้วแต่วิธีใช้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าผมให้สองอย่าง ลูกหนูกับกระดิ่ง นะท่านนี้นะ เด่น นะเด่นไม่ซึมนะนะเด่นใช่ นะดอเด่น ดอเด่นไม่ซึมนะ ถามว่าสายช็อคตัวนี้เอาชะโดอยู่ไหมสายช็อคตัวนี้สายช็อคอยู่ที่40 ปอนด์ สายช็อค40 ปอนด์ถามว่าเอาอยู่ไหมก็ถือว่าเอาอยู่ครับ แต่อย่าโหดเกิน ต้องดูด้วยว่าสายหน้าของน้าเนี่ย ไอ้สาย main เนี่ยใช้กี่ปอนด์ สาย shock leader จะต้องใหญ่กว่าเท่ากันกับสาย main หรือใหญ่กว่า เพื่อป้องกันสายระเบิด เพราะช่วงมันสั้น ดังนั้น shock leader ก็คือการป้องกันการระเบิดของสายก็ ต้องใหญ่กว่าสาย main 40 ปอนด์ถามผมเหรอ เอาไว้ตีจิบ ตีลุยเสียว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  ขออีกสักนิดนึง ขอสัก60 50ก็ได้ อย่างต่ำๆนะ สายช็อคต่ำๆอ่ะ ขอสัก50แต่ของผมคนเดียวผมเล่น60ยืนพื้น อ่ะ วันนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วขออีกชุดหนึ่ง ตีแม่คอกไม่เอาผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน เทรนนี้มา เทรนนี้มาไม่เอา นี่ ตาคนนี้นะ ของอะไรนี่ เปรมปรี101บอกว่ากูทองขอนแก่นมีคอกเยอะ แต่กลับยากมาก กลับในที่น่าจะกัด กัดหรือโอกาสไม่รู้นะ ถ้ากัดยากมากไหมยากครับ กูทองถือว่ายากเพราะอะไรรู้ไหมครับ มีมือแห มือแหจะลงก่อนทุกเช้า เป็นหมายที่ตรงนี้เป็น เรือน้อยก็จริงครับ คนลงไม่น้อยครับ แต่นี่เห็นเขารูปนี้แสดงว่าเขาเอากลับบ้านครับสองตัวเอากลับไปเลี้ยง หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คือรอดอย่างนี้น่าจะเอากลับไปเลี้ยงครับ ของน้าเปรมปรีก็หมายกูทองครับ กูทองก็อยู่ขอนแก่น หมายใกล้บ้านครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย ฝีมือฝีมือ กดมาสองตัวเนี่ย แล้วก็ ถ้าไปเลี้ยงก็เป็นประดับประดับได้ครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของ ความสะอาดของน้ำนะครับ ความพร้อมของสถานที่เลี้ยง เพราะว่า ปลาคอกบางทีเอาไปอุตส่าห์เอาไปแล้วเนี่ย บางทีไปสร้างความเสียหายกับทรัพย์สินในบ้าน หรือบางทีเอาไปตายทิ้งเสียของ ก็มี ก็ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มานั่งชมไลฟ์ของอุดดี้แล้วก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นเหมือนเป็น วิทยาทานให้กับน้องรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุดดี้ เพราะว่า ผมเองก็ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว จะกลับมาไลฟ์ให้เหมือนจะกลับมาไลฟ์ให้ แล้วก็มาทำหน้าที่ของพี่แนะนำน้อง แล้วก็ ทำหน้าที่น้อง ที่จะ ฝากข้อความถึงพี่ ตามนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวนะ อยากเอามาเลี้ยงเหมือนกันครับ มีวิธีเอามาโดยไม่ตายไหมบ้างไหมครับ มาช้าครับ ทิ้งไว้ พรุ่งนี้ผมมาตอบให้ น้าตุ้ม อะไรเนี่ย น้าตุ้มปิยนัย มีครับ มีเทคนิคครับ เอาเป็นว่า พรุ่งนี้เราค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน เรื่องเอาปลากลับบ้าน เรื่องการอนุบาลปลา พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ